10 สถานที่ที่ซ่อนตัวอยู่สุดขอบโลก แม้เทคโนโลยีจะพามนุษย์ไปถึงดวงจันทร์และส่งยานอวกาศไปไกลกว่าระบบสุริยะ แต่บนโลกใบนี้ยังมีสถานที่บางแห่งที่ถูกซ่อนเร้น ห่างไกลและเข้าถึงยาก จนแทบไม่มีใครเคยเหยียบย่าง สถานที่เหล่านี้ไม่เพียงแต่ตั้งอยู่ห่างไกลสุดขอบแผนที่ บางแห่งยังโอบล้อมด้วยภูมิประเทศสุดขั้ว สภาพอากาศสุดโต่ง หรือกฎเกณฑ์ที่จำกัดด้านการเดินทาง วันนี้จะพาออกเดินทางสู่ 10 สถานที่สุดขอบโลกที่น้อยคนจะไปถึง สัมผัสความงามที่ซ่อนอยู่ ความลับของธรรมชาติ และแรงดึงดูดลึกลับที่ท้าทายขอบเขตของการเดินทาง 1. หมู่เกาะทริสตันดาคุนยา เกาะที่ห่างไกลที่สุดในโลก เป็นกลุ่มเกาะเล็กๆในมหาสมุทรแอตแลนติกใต้ ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นสถานที่ซึ่งมีผู้คนอาศัยอยู่ที่ห่างไกลที่สุดในโลก เกาะหลักชื่อว่าทริสตันมีประชากรเพียงประมาณ 250 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นลูกหลานของนักล่าวาฬและชาวอังกฤษ ที่มาตั้งรกรากเมื่อศตวรรษที่ 19 มีโรงเรียนเล็กๆ โบสถ์และระบบสังคมที่พึ่งพาอาศัยกันอย่างใกล้ชิด การไปถึงที่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการเดินทาง แต่คือการข้ามเวลาเข้าสู่วิถีชีวิตที่สงบ เรียบง่าย และอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างแท้จริง 2. อิต็อกกอโตมีด เมืองหิมะสุดขอบกรีนแลนด์ นี่คือเมืองชายฝั่งเล็กๆที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือสุดของกรีนแลนด์ เมืองแห่งนี้ไม่เพียงแต่อยู่ในดินแดนหิมะอันไกลโพ้น แต่ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่โดดเดี่ยวและเข้าถึงยากที่สุดในโลก ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งตลอดเกือบทั้งปี ตั้งอยู่ริมขอบทะเลกรีนแลนด์ ซึ่งมีทั้งหิมะ ป่าสน และทะเลน้ำแข็ง เมืองนี้มีประชากรเพียงราว 350 คน ส่วนใหญ่เป็นลูกหลานของผู้ตั้งถิ่นฐานในยุคแรก ผู้คนที่นี่ดำรงชีวิตแบบดั้งเดิม ทั้งล่าสัตว์น้ำแข็ง คือแมวน้ำ วาฬ หมีขั้วโลก และตกปลาในทะเลน้ำแข็ง ที่นี่ไม่มีถนนเชื่อมต่อกับโลกภายนอก ไม่มีสนามบินใหญ่ นักเดินทางต้องบินจากไอซ์แลนด์ หรือเมืองอื่นในกรีนแลนด์มายังสนามบินเล็ก แล้วต่อเฮลิคอปเตอร์หรือสโนว์โมบิล เรือเข้าถึงได้แค่ช่วงฤดูร้อนเพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น เนื่องจากน้ำทะเลถูกน้ำแข็งปกคลุม 3. ป่าดิบเวเนซุเอลา ภูเขาเทปุยและน้ำตกแองเจิล ภูมิประเทศของเทือกเขาเทปุยในเวเนซุเอลา เป็นต้นกำเนิดของตำนานดินแดนลึกลับในนิยาย เช่น The Lost World ของเซอร์อาเธอร์โคนันดอย และภาพยนตร์อัพ ภูเขาเทปุยมีลักษณะเป็นภูเขายอดตัด คล้ายโต๊ะยักษ์ที่โผล่ขึ้นจากป่าดิบ ขึ้นไปได้เฉพาะผู้ปีนเขาที่ผ่านการฝึกฝน การเดินทางต้องใช้เครื่องบินเล็ก ต่อด้วยการพายเรือและเดินเท้าหลายวันจึงจะถึงฐานของภูเขา น้ำตกแองเจิลซึ่งสูงที่สุดในโลก ไหลจากยอดของเทปุยหนึ่งสาย บรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยพันธุ์พืชเฉพาะถิ่นและสัตว์หายาก 4. โอมยาคอน เมืองที่หนาวที่สุดในโลก หมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ในเขตสาธารณรัฐซาฮา ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศรัสเซีย และได้รับการยกย่องว่าเป็นสถานที่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่ถาวรที่หนาวที่สุดในโลก อุณหภูมิเคยต่ำสุดถึง -71.2 องศาเซลเซียส ในฤดูหนาว ดวงอาทิตย์ขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อวัน บางวันแทบจะไม่เห็นแสงเลย การเดินทางต้องใช้รถยนต์ผ่านถนนแห่งกระดูก ใต้ถนนสายนี้มีซากศพมนุษย์ฝังอยู่มากมาย ทอดยาวท่ามกลางป่าสนแช่แข็ง เมืองนี้มีโรงเรียน โรงพยาบาล และร้านค้าเล็กๆ ที่ยังเปิดทำการท่ามกลางอุณหภูมิติดลบเกือบตลอดปี 5. หุบเขาแบดแลนด์ส ดินแดนสีเลือดแห่งดาโกตาใต้ ตั้งอยู่ในรัฐเซาท์ดาโกตา สหรัฐอเมริกา เป็นหนึ่งในภูมิประเทศที่แปลกตาที่สุดในโลก ด้วยชั้นหินหลากสี สีแดง สีส้ม สีม่วง สีเหลือง และน้ำตาล ซ้อนทับกันอย่างเป็นลวดลาย รูปร่างของภูเขาและหน้าผาเกิดจากการกัดเซาะของลมและฝนมากกว่า 75 ล้านปี ภูเขาที่ถูกกัดเซาะจะเป็นแนวแหลมคม สถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่พำนักของชนเผ่าดาโกตา ก่อนจะถูกเปลี่ยนเป็นเขตอนุรักษ์ที่ยังมีฟอสซิลไดโนเสาร์หลงเหลืออยู่ในบางจุด แม้มีถนนเข้าถึง แต่พื้นที่ส่วนลึกของแบดแลนด์สต้องเดินเท้าเข้าไปลึกหลายชั่วโมง บางเส้นทางไม่มีน้ำและไร้สัญญาณโทรศัพท์ทำให้ต้องเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี 6. เกาะโซโคตรา แดนพันไม้เอเลี่ยนแห่งเยเมน เกาะโซโคตราเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในมหาสมุทรอินเดียใต้ประเทศเยเมน มีพันไม้ที่พบได้เฉพาะที่นี่ เช่นต้นเลือดมังกร ซึ่งมีทรงพุ่มคล้ายร่มกลับหัว เกาะนี้มีลักษณะกึ่งทะเลทราย กึ่งป่าหิน มีภูมิประเทศประหลาด สวยงามแบบดิบๆ มีถ้ำ โขดหินที่ไม่เหมือนที่ใดในโลก ด้วยสถานการณ์ความไม่สงบในเยเมน การเดินทางไปที่นี่จึงเป็นเรื่องยากอย่างยิ่ง และต้องมีการวางแผนอย่างระมัดระวัง 7. ชัยปุระใต้ดินแห่งเตอร์เมส อุโมงค์โบราณในอุซเบกิสถาน ใต้เมืองเตอร์เมส ประเทศอุซเบกิสถานมีระบบอุโมงค์ลับ ที่เชื่อกันว่าเป็นที่หลบภัยของนักบวชพุทธโบราณเมื่อพันปีก่อน บางอุโมงค์ยังไม่ถูกสำรวจอย่างเต็มที่ นักโบราณคดีบางกลุ่มกล่าวว่า อุโมงค์เหล่านี้เชื่อมโยงกับวิหารโบราณและสุสานที่ยังไม่เปิดเผย นักเดินทางที่ได้รับอนุญาตพิเศษเท่านั้นจึงสามารถเข้าไปสำรวจได้ ประสบการณ์การเดินผ่านอุโมงค์ที่ถูกฝังอยู่ใต้ทรายเอเชียกลางทำให้รู้สึกราวกับการย้อนเวลากลับไปในยุคเส้นทางสายไหม 8. ทะเลสาบวอสต็อก แหล่งน้ำโบราณใต้ธารน้ำแข็งแอนตาร์กติกา ทะเลสาบวอสต็อกอยู่ลึกไปใต้ธารน้ำแข็งของแอนตาร์กติกากว่า 4,000 เมตร ถือเป็นหนึ่งในแหล่งน้ำจืดที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลก และอาจมีสิ่งมีชีวิตโบราณที่ไม่เคยพบมาก่อน นักวิทยาศาสตร์ใช้สว่านพิเศษในการเจาะน้ำแข็งถึงตัวทะเลสาบ และพบร่องรอย DNA ที่อาจมาจากสิ่งมีชีวิตใต้ผืนน้ำที่ถูกปิดผนึกมานานหลายล้านปี นี่คือสถานที่ที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า โลกอีกใบใต้แผ่นน้ำแข็ง และยากที่จะเข้าถึงยิ่งกว่าดวงจันทร์บางจุด 9. หมู่บ้านลารีซาจุดสูงสุดของถนนลาดยางในโลก หมู่บ้านลารีซาอยู่ในแคว้นลาดักอินเดีย ติดกับชายแดนทิเบต มีความสูงกว่า 5,300 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล เป็นจุดที่ถนนลาดยางสูงที่สุดในโลก อากาศเบาบาง หายใจลำบาก และอุณหภูมิอาจลดต่ำถึง-20 องศา แม้ในฤดูร้อน ผู้มาเยือนต้องปรับสภาพร่างกายอย่างน้อย 2-3 วันก่อนการเดินทาง วิวของทิวเขาหิมาลัยแบบพาโนรามา และการขับรถผ่านเส้นทางที่โค้งชันทุกวินาที ทำให้เส้นทางนี้เปรียบเหมือนภารกิจพิชิตขอบโลก 10. เกาะนอร์ทเซนติเนล ดินแดนต้องห้ามกลางอันดามัน เกาะแห่งนี้เป็นที่อยู่ของชนเผ่าเซนติเนล ซึ่งตัดขาดการติดต่อกับโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง รัฐบาลอินเดียออกกฎหมายห้ามเข้าใกล้ในระยะ 5 กิโลเมตรเพื่อคุ้มครองชนเผ่านี้ นักผจญภัยหลายคนเคยพยายามเข้าใกล้เกาะและถูกขับไล่ หรือแม้กระทั่งเสียชีวิต ความลึกลับและความโดดเดี่ยวทำให้เกาะนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่น้อยคนจะเห็นด้วยตาตนเอง สถานที่สุดขอบโลกเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงหมุดหมายในแผนที่ แต่เป็นประตูสู่มิติใหม่ของความเข้าใจในโลก ในขณะที่เทคโนโลยีกำลังเชื่อมต่อผู้คนเข้าด้วยกันมากขึ้น สถานที่เหล่านี้กลับยืนหยัดในความห่างไกล เงียบงัน และลึกลับ ใครจะรู้ว่าบางทีปลายทางที่ไกลที่สุด อาจเป็นที่ซึ่งจิตใจใกล้ธรรมชาติมากที่สุด